จะรอดไหมอะ จะรอดไหมโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> มัมมี่แม่งด่าเลยอะทุกคน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็มากับปืนบัชแกมมานะครับเป็นปืนกระสุนไม่จำกัดนะครับ วิและยิงมันขึ้น damage ด้วยนะครับเนี่ยเอาก็แจ่มเลยครับ วันนี้เราจะมาเล่นในมัมมี่คลาสสิกกันนะครับผมก็ลองเอามาเกลียนสักหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปืนนี้มันยิงมัมมี่แรงหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันกระสุนไม่จำกัดก็น่าจะใช้ได้อยู่แหละนะฮะ ทำไรนุ่มจะมาดักเหรอครับ หรือผ่ายผมตกวะเอา มาดิ มัมมี่เป็น2ตัวนะครับยิงตัวนี้ก็ระแวงข้างหลังด้วยแล้วกันนะครับแล้วโอ๊ยอย่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เกือบแล้วครับ เกือบได้เหงาแล้วเกือบได้เป็นมัมมี่ละ เฮ้ยเราจะไม่ช่วยเพื่อนนะครับใจเพื่อนโดนตบหลัง เอ้าเหลือตัวท้ายแล้วนี่หว่าอัดแม่งไปดิ อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอดเอามัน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  เอามัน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  โอเคครับ แต่พอรอดหมดนี้เราต้องเปลี่ยนกระสุนนะ แต่ว่ามันเปลี่ยนได้ไม่จำกัดเป็นอะไรวะ เอาดิ เอาดิ จะรอดไหมอะ จะรอดไหมโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> มันมีแม่งด่าเลยอะทุกคน มันพิมพ์คำว่าสัตว์ไปเลยอะโอ้โห เป็นผมผมก็คงหัวร้อนนะแม่งโดนแบบยำกันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอบังก่อนนะครับแต่พวกมัมมี่มันชอบโดดขึ้นมาตบเว้ยเนี่ยตรงเนี้ย ไม่จะปาแฟลชอีกไหมเนี่ย เอาเป็นหมอ อุ้ย ตันให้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 เพื่อน โอ้ยเกือบตายครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ยเพื่อนเกือบแตก น่าเดี๋ยวผมช่วยยิงไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับปืนเรากระสุนไม่จำกัดนะครับ แต่เสียดายครับมันคลิกขวาซูมไม่ได้ว่ะโอ้โหถ้าคลิกขวาซูมได้น่าจะดีกว่านี้ครับ อะไรทำอะไรครับ ขอแค่มัมมี่อย่าออกก็พอแล้วนะครับจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย <laughs> เมื่อคนนี้เขาจะแบบว่าแค้นอะไรกับมัมมี่นะครับเนี่ยเขาพิมพ์มาดีหอสงสัยตอนเป็นมัมมี่โดนยำมาเยอะนะครับ ไงแล้วมันแค้นฝั่งหุ่นไงนะครับ <laughs> อย่าไปหัวร้อนนะครับทุกคนแค่เกมนะครับ เลือดมัมมี่มีเป็นหมื่นนะครับ damage มันเข้าอยู่ที่70เองอะเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย ใช่ปะ damage มันเข้าอยู่เท่าไหร่วะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมาลอง test ดิ เข้าอยู่ที่70ครับผม ประมาณชาติหนึ่งนะครับกว่าจะตายนะครับแต่เน้นต้านได้อยู่แหละนะครับไม่เน้นแรงแต่ว่าเน้นต้านเว้ยปืนเนี้ยอะโถ แล้วรูปทรงมันคล้ายๆกับพวกปืน MP5 เลยนะครับ เขาเรียกปืนอะไร UMP นี่ไม่ใช่ MP5 นะครับ ปืน SMG อะนะครับ เอาแตกกันเพิ่มแล้ว เอ้ยจะตบบอ ยากหน่อยยากหน่อยสวยครับเด้งมาแล้วครับ เฮ้ยคนมันเริ่มออกห้องแล้วว่ะ ว้า <laughs> สงสัยเจอของเกรียนไง นะครับอันนี้ก็ถ่ายตอน5 ทุ่มนะครับคนในห้องก็อาจจะน้อยๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มีแค่นี้ก็มันได้นะครับ ถ้าแต่คนเยอะๆต้องประมาณเย็นๆค่ำๆนะครับช่วงนั้นคนจะเยอะมากนะครับ XSHOT มาดิ มันออกห้องหมดแล้วว่าจิบหายละ ขอแค่มัมมี่เพิ่งออกก็พอนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หรือปืนเราเกรียนไหมวะ <laughs> มันจะตบเราได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอลงไปให้มันแบบล่าๆแล้วกันนะครับ ว่าเราอยู่ข้างบนเนี่ยนะมันรู้สึกเหมือนติ่มๆยังไงก็ไม่รู้อะมาดิ มาดิอุ้ยข้างบนแตกแล้วปะ ข้างบนยังไม่แตกนะครับ แล้วใครแตกวะนั่น มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนเข้ามาดิ เว้ย อ๋อเรียบร้อยแตกนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่ตบคนกันแล้วกันนะฮะ โอเคแตกไปแล้ว สวยครับเอ้ยแบบมัมมี่แบบชนะบ้างนะครับ คนชนะเดี๋ยวแบบมัมมี่มันเบื่อไงอะไรเงี้ยนะครับจริงๆผมยืนข้างบนผมก็รอดแหละนะครับแต่ว่า กลัวมัมมี่มันจะเบื่อนะครับก็เลยให้มันตบไปนะครับ หลายคนแบบเม้นบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่เป็นมัมมี่บ่อยจังอะไรเงี้ยผมชอบเล่นแบบว่าเสี่ยงๆนะครับผมไม่ชอบเล่นติ่มนะถ้าเล่นติ่มผมก็เล่นได้นะใครก็เล่นได้ เราไปขึ้นด้วย โอเคขึ้นมาขึ้นมา ครับ ถ้าเราค่อยๆเสียงหายไปแล้วนะครับ ถ้าเราค่อยๆยิงอะครับมันก็ยิงได้อยู่นะครับ โนบอมนะอย่างโง่โอ้โหดูคำพูดคำจา ห้องนี้โนบอมใช่ไหมใช่โนบอม โอ้ยเพื่อนเกือบโดนตบนะเพื่อน โอเคครับ มาดิมาดิ ดูคำพูดคำจาพอโนบอมนะอย่างโง่โหเขาพูดดีๆก็ได้นะครับไม่ต้องด่ากันขนาดนั้นก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะพิมพ์ดีๆก็ได้ไหม นะไม่จำเป็นต้องรุนแรงขนาดนั้นนะครับ ทำไมต้องด่าถูก เอาทำไมต้องด่าล่ะ พูดอีกก็ถูกอีกอะเอาตายหนึ่งครับผม ได้มาหนึ่งคิวแล้วครับ ชิวครับผม ผมจะได้คิวไหมวะ แล้วเคยอ่านห้องก่อนเข้าเคยอ่านก่อนเข้าห้องไหมหรอ <laughs> น่าจะมีประเด็นกันแล้วครับตอนนี้นะครับแต่ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ได้เล่นบอมนะครับ ผมแค่เล่นปืนกระสุนไม่จำกัดเองอะ มาดิ มาดิ มาดิตายไปแล้วลงไปแล้วนะครับล่วงครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ครับตรงนี้ เกี่ยวอะไรกันวะ เฮ้ยเหลือกี่ตัววะ เอามาให้ตายกันตัวนี้มาฟาโรห์นี่มันอยู่มานานแล้วครับ เอามาให้ตายดิ เอามันชิดมุมดิเอามันชิดมุมดิ เออนั่นแหละสวยแค่นั้นแหละตายแล้วนะครับ เหลืออีกตัวเดียวครับ ผมขอไล่หาเลยแล้วกันนะครับเสียมันจะเสียเวลานะครับ เองอยู่ไหนเองวะ แอบไหนของเองมัมมี่ฮัลโหล ฟรีนะลงคู่ เอาสวยดีเงี้ย ฟรีจริงปะวะไม่ใช่แม่งตบนะ มึงฟรีจริงปะเนี่ย อัดหัวไปแล้วกันครับอุ้ย โอเคน่าจะตายนะครับ reload ผมต้องได้ kill เว้ย ผมต้องได้ kill โอ้โหอดกินโอ้โห เสียดายวะ โอเคครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะเป็นมัมมี่หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นมัมมี่เดี๋ยวผมจะลองไล่ตบคนแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตบไหวหรือเปล่า ไอ้ลูกซองเนี่ยมันเกรียนมากเลยมันยิงเด้งด้วยไอ้ลูกซองตัวเมื่อกี้ ที่เพื่อนมันยิงอะนะครับ ไปแม่งบังด้วยวะ เตรียมไฟให้เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเพื่อน ตายตายครับตายครับ ตบได้หนึ่งตัวแล้วครับเห็นมาถ้ามันมีหัวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ชนะครับนี่ไงเห็นมาบอกแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวท้ายเองมีอยู่ไหนวะนี่เอาสองตัวเหรอ อุ้ยเอียกเหรอ ไรกัดนะครับเนี่ยเอ้ยเกือบถึงแล้ว เอามันเอามันเอามัน นี่มันเอียกเอียกอะไรวะเนี่ยเอียก 8.5 หรือ8 ดาวอะ น่าจะ 8.5 นะครับไปวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไปครับตบเข้าไปครับไปครับ เข้าไปนวลเลยเพื่อนเดี๋ยว รอเอฟมาก่อน โดนแน่โดนแน่โดนนี่ สวยไปเลย ไปเลย นั่นแหละครับไปครับนั่นแหละครับสวยครับ เห็นว่าคือถ้ามันไม่ยืนนิ่งอ่ะคนมันก็โดนตบได้นะครับแล้วห้องนี้มันไม่เล่นบอมด้วยนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นก็ชิวๆครับห้องนี้ครับ ปึ๊บ เล่นไหนดีวะ ลง work ไหมลงไม่น่า work นะครับ คือถ้ามันยิงได้เรื่อยๆเนี่ยกระสุนไม่หมดอ่ะน่าจะ work อยู่แต่นี่มันมีเวลาแบบ reload magazine ด้วยไง ลงไปลงไป มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยมันจะ F มาป่าวะเนี่ย ผมเตรียมโดดนะผมบอกเลย โอ้ยนี่กูว่าแล้ว <laughs> ขออภัยนะครับถ้าเสียงแบบเสียงมันเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงมันแบบหลุดไปหรือว่ามันหายหรือว่าเสียงมันแหบหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วมันไปไหนแล้ววะเนี่ย ฟาโรห์แม่งวิ่งหนีละ ตายแล้วครับ อุ้ยเอ้า ทำอะไรครับ อะไรอ่ะมาดิ มาดิมาดิ มาดิมีเอฟเปล่า เฮ้ย โอ้โห ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอเคครับ เอาอย่างนี้เข้ามุมอย่างนี้จะโจร อย่างนี้จะโจรนะครับ มันมีเอฟไหมเนี่ย เอามันตายครับเอามันตาย โอเคได้1คิวครับสวยครับไปหาอีกตัวหนึ่งครับอยู่ไหน หามันก่อนเลยตัวนึงอะ พยักคู่ ไอตัวนี้ที่เราเป็นคนแล้วมัน ตอ <coughs> นที่เราเป็นมัมมี่ตัวนี้มันจัดเราหนักมากเลยนะครับเดี๋ยวล้างแค้นมันก่อนไปไหนวะ ไปไหนมันวะ <laughs> อยู่ไหนอะลง แอบไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มี เอ็งไม่แอบไหนของเอ็งวะไม่มีเพื่อนตรงนี้ไม่มีดูแล้ว ใต้หอเปล่าวะ ไม่มีนะครับ ในโรงนี้ก็ไม่มีนะครับตรงนี้ล่ะ เฮ้ยเพื่อนยิงเลยอะ ไม่เจอว่ะทุกคน เนี่ย มาดิอัดเข้ามุมมาเลยนะครับ มานี่มานี่จะไปไหน อัดเข้ามุมไปเพื่อน โอ้ยโอ้ยเกือบตายแล้วนั่นน่ะ เออ เกือบเอาให้ตายเอาให้ตาย เอาดิ เอาดิลุมเว้ยลุมเว้ย โอเคครับผม สวยครับ โอเคครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ